วันนี้ก็กินข้าวใหม่อีกรอบนะข้าวใหม่ปลามันอีกรอบเอาเดี๋ยวร้อน หาที่จับก่อน หาที่จับก่อน มือบางแล้วตั้งแต่ อายุเยอะมานี่มือบางแล้ว มา นี่แหละ เมื่อก่อนเขาจะใช้ไม้เขาเรียกว่าที่ทรายเขาเรียกว่าโบมแต่ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนเป็น ถุงปุ๋ย ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนเป็นถุงปุ๋ยแล้ว เปลี่ยนเป็นถุงปุ๋ยเอาเป็นที่ทรายข้าว ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเลยภาษาไทยอ่ะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าทรายข้าวข้าวเหนียว ข้าวใหม่ เนี่ยทำพอมันคลายร้อนคลายไอร้อนนิดหน่อยก็เอาใส่กระติกละ ใส่กระติกละ แต่มันล่อมันกิ้ง อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยใส่ข้าวเหนียว เก็บ โอเค